คุณเราต้องดูแลมันยังไงพี่
อ๋อ ก็จริงๆแล้วต้องยอมรับว่าตอนนี้รถยุค เก้าสิบ นี่คือขึ้นราคาขึ้นมา แทบจะทั้งหมดแล้วนะครับ ทุกรุ่นเลย แต่ว่า หลักๆก็อยากให้เน้นเรื่องของเราชอบก่อนดีกว่า ว่ารถยุค เก้าสิบ เนี่ยมีหลายค่ายหลายแบบนะครับ แต่ว่าดูก่อนว่าเราชอบไหมนะครับ ถ้าเรารู้สึกเออเราชอบมันก็ศึกษาข้อมูลให้เยอะ แล้วก็ เก็บข้อมูลให้มากนะครับ พยายามเลือกรถที่ในมุมของผมนะครับ พยายามเลือกรถที่สมบูรณ์มาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับภายในอะไรต่างๆ ที่เขาเก็บมาสมบูรณ์ เราอาจจะซื้อ สูงเรียกว่าสูงกว่าในตลาดนิดนึงนะครับ แต่ว่า มันมันจบสามารถใช้ในชีวิตประจำวันไม่ต้องเดี๋ยวก็มาเปลี่ยนนู่นเข้าอู่อะไรเงี้ยครับ คือตรงเนี้ยสำคัญเหมือนกันนะครับ อย่าให้อย่าใช้ราคาเป็นที่ตั้ง ใช้เรื่องของสภาพรถ แล้วก็ศึกษาข้อมูลให้เยอะๆครับผม
พี่ครับพี่
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมชื่อชงนะครับ ตอนเริ่มในสายด้านเกี่ยวกับรถก็อยู่กับทางทีม North จี พี
S สิบห้า
ครับ
คอนเซปต์ยังไงพี่
ก็เป็นเป็นสไตล์ clean clean เดิมๆนะครับ ตัว SpecR แนวแนวแบบกระจกใส clean clean เนี่ยครับ เริ่มจากจริงๆใช้เป็นตัว Benz Coupe นะครับ จริงๆใจเริ่มชอบ เก้าสิบ ก็พยายามมองรถ เก้าสิบ ที่ราคายังไม่สูงมากนะครับ ทีนี้ณเวลานั้นเนี่ยก็ราคารถ เก้าสิบ นี่คือขึ้นไปเยอะมาก มีรุ่นนี้แหละครับที่ราคายังไม่ได้ขึ้นแรงมากนะครับ เริ่มที่จะหาข้อมูล พอจะมีรถที่พร้อมใช้พร้อมขับ แล้วก็เป็นรถแท้สวยๆ ก็พยายามหาจนจังหวะพี่โน้ต เจ ซี Auto Car นะครับ โพสต์ขายรุ่นนี้ เอส สิบห้า รถประมูลกรมศุล SpecR แท้ ก็ใจผมเนี่ย คือคิดแค่ว่าชอบรถ เก้าสิบ แล้วก็อยากได้รถที่ใช้งานได้ทุกวันสำคัญคือราคาไม่ไม่ลงเนี่ยครับ ก็เป็นจังหวะดีที่ตัดสินใจจริงๆเจอ เอส สิบห้า อยู่หลายคันเหมือนกัน เป็นจังหวะที่เราก็เริ่มได้ศึกษาด้วยว่าจริงๆแล้ว Silvia เนี่ยก็ควรจะต้องถ้าเล่นก็คือต้องเล่น SpecR พยายามเน้นเป็นเรื่องรถแท้อย่างเงี้ยครับ ก็เป็นจังหวะดีที่เจอโพสต์ของทางพี่โน้ต เจ ซี โพสต์ขึ้นมา ซึ่งตอนนั้นก็คือถือว่าราคาก็ค่อนข้าง สูงนะเวลานั้น เพราะว่าต้องเข้าใจว่า รถเนี่ยทำมาสมบูรณ์แล้วทำทุกอย่างเลย ถึงแม้ว่าอาจจะสูงณเวลานั้นแต่ว่ารถพร้อมใช้เลย วันนั้นน่าจะไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สุดท้ายก็ให้พี่เขาสไลด์มาส่งที่เชียงใหม่ เครื่องยนต์เนี้ยก็คือเขาแทบจะยกเครื่องทั้งหมดเลยเปลี่ยนยันน็อตเลยครับแม้กระทั่งภายนอกภายในทำสีเครื่องใหม่ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นของเบิก สีนี่คือเขาเขาเริ่มจากรถที่เป็นกระดองเลยครับเรียกว่าเหมือนรถจากศูนย์เลยเงี้ยครับผมใหม่ทุกจุด ช่วงล่างนี่ก็เป็นอของเทอินนะครับใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับแล้วส่วนล้อที่ชอบก็คือเป็นล้อนิสโมรถเนี่ยคือเรามองว่าถ้าเกิดเราใช้ไปยาวๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะเอยหรือว่าจะเป็นชุดภายในเนี่ย ถ้าใช้ไปนานๆแม้กระทั่งเจอแดดนี้ครับก็มันก็จะซีดได้เสื่อมได้ เพราะนั้นส่วนนี้เป็นสิ่งที่ผมก็ได้ทำการซื้อมาบางส่วนนะครับ แล้วก็กำลังพยายามหาหาคอนโซลสวยๆ ซึ่งหายากมากนะครับคอนโซลที่เป็นของ เอส สิบห้า จากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วรถ มันอายุประมาณขนาด ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยถึงแม้กระทั่งญี่ปุ่นเองก็ ก็ยังมีรอยหรือว่าอะไรต่างๆซึ่งซึ่งก็พยายามหาแล้วก็ซื้อเก็บไว้ครับ ตรงนี้ก็เป็นจริงๆเป็นสิ่งที่สำคัญที่ที่ผมย้ำในเรื่องของราคานะครับ อย่าให้ราคาเป็นปัจจัย ให้ราคาเป็นปัจจัยรองนะครับ พยายามดูว่าอย่างเช่น สมมุติว่าสีเนี่ยเรามีเรามีอู่ที่เราไว้ใจไหมแล้วก็งานเขาดีจริงไหมนะครับ ถ้าเกิดเรามีแล้ว เราซื้อรถสภาพที่ ภายนอกไม่สวยไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าขอให้ภายในหรือว่าเครื่องยนต์ต่างๆสมบูรณ์ ต้องมีอู่ ในส่วนนั้นๆที่เราคิดว่าเราจะมา restore เองนี่นี่ก็เป็นอีกอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีก็ก็สามารถซื้อในราคาที่ถูกลงแล้วก็ มาทำเองได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีเนี่ยหรือเราไม่ค่อยมั่นใจ พยายามหารถที่สมบูรณ์นะครับ เวลาเราได้รถมันมาเนี่ยเราจะใช้มันแล้วเราก็จะรักรักมัน ตอนนี้ผมใช้ชื่อ Facebook ชื่อ B ตัว B Boy ตัว E England นะครับ แล้วก็ B Retro นะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ